ราคาทองคำในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันปีใหม่ของไทย นั้นเปิดตลาดปรับตัวลดลงนะครับ หกร้อย บาท ซึ่งทองคำแท่งนะครับ รับซื้ออยู่ที่ราคา สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบ แล้วก็ขายออกที่ สี่หมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ ส่วนทองรูปพรรณนะครับ ราคารับซื้อ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบหกจุดสองแปด บาทนะครับ ส่วนราคาขายออกนั้นอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งราคานั้นปรับตัวลดลง หกร้อย บาทนะครับ ในการเปิดตลาดช่วงเวลา เก้าโมงที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเป็นการปรับราคาครั้งที่หนึ่ง ราคาทองคำในตลาดโลกเมื่อคืนนะครับ มีความผันผวนอย่างมากเลยนะครับ ถ้าเราดูสัญญาทองคำล่วงหน้านะครับ ในตลาดนั้นปรากฏว่านะครับ เมื่อวานนี้ทำนิวไฮใหม่นะครับ ที่ขึ้นไปเนี่ยเกินกว่า สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ คือราคานั้นปิดไปอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยสี่สิบสี่จุดสองห้า นะครับ ซึ่งปรับตัวลดลง ยี่สิบแปดจุดสองสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ หรือปรับตัวลดลงประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งราคาที่บอกว่าขึ้นไปทำนิวไฮนะครับ ขึ้นไปถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ ก่อนที่จะถูกเทลงมานะครับ รวดเดียวเลยเนี่ยกว่า เก้าสิบ เหรียญนะครับ ในช่วงคืนที่ผ่านมา ซึ่งในช่วงระหว่างวันนั้นนะครับ ราคาทองคำนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นไปมากนะครับ เนื่องจากว่ามีความกังวลนะครับ ว่าจะเกิดความตึงเครียดในตะวันออกกลาง เพราะว่าประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับของสหรัฐนั้นก็ได้มีการหารือกับพันธมิตรอย่างต่อเนื่องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความไม่สงบระหว่างอิหร่านกับอิสราเอล หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ สถานกงสุลในกรุงซีเรียนะครับ ซึ่งเป็นสถานกงสุลของอิหร่านนั้นถูกอิสราเอลโจมตีด้วยขีปนาวุธนะครับ จนทำให้เกิดความกังวลใจว่าอิหร่านนั้นอาจจะตอบโต้เอาคืนทางการทหารนะครับ ซึ่งสงครามในตะวันออกกลางนั้นก็ยังมีความขัดแย้งอยู่นะครับ ซึ่งทำให้เป็นแรงหนุนให้ราคาทองนั้นระหว่างวันนั้นปรับตัวขึ้นไปนะครับ ก่อนที่จะโดนเทขายลงมาพรวดเดียวนะครับ กว่า เก้าสิบ เหรียญ ซึ่งก็ทำให้ราคานั้นมาปรับตัวนะครับ ลงมายืนอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ ก่อนที่จะปิดตลาดไปที่ สองพันสามร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ ซึ่งราคาแบบนี้นะครับ เราก็ต้องจับตาดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้นั้นนอกจากเรื่องสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางนะครับ ยังมีเรื่องของการปรับมุมมองต่อการลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นั้นมองกันว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในช่วงครึ่งแรกของปีนี้หนึ่งครั้งนะครับ แต่ว่าตอนนี้นั้นเนื่องจากว่าเงินเฟ้อและก็เศรษฐกิจสหรัฐนั้นยังปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ธนาคารกลางสหรัฐก็อาจจะมีมุมมองต่อการปรับดอกเบี้ยในปีนี้นั้นลดลง รวมทั้งเรื่องของการบริหารเงินเฟ้อนะครับ ทองคำนั้นก็ยังเป็นสิ่งที่ธนาคารกลางทั่วโลกนั้นซื้อเข้าไปเก็บนะครับ เพื่อที่จะต่อสู้กับเงินเฟ้อที่อาจจะเกิดขึ้นและความไม่แน่นอนในสถานการณ์เศรษฐกิจโลกด้วยครับ ส่วนราคาทองคำในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไว้อัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งนึงครับ